เรามากับดาราสาว
Hi แพทริเซียค่ะ
Biscuit ค่ะ ไปไหนกันคะตอนนี้
วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะเขาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนาะ
เยดอ แล้วจะไปไหนกันคะตอนนี้
วันนี้เรากำลังจะไปเช่ารถกอล์ฟกันนะคะ
ดารามาก
วันนี้
ไม่ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อกี้เพิ่งซื้อตั๋วแล้วเป็นยังไง โดนฉีดยา
โดนฉีดยาเข็มใหญ่เลยค่ะคุณลูกค้าสวยจังเลยค่ะวะวาซ่าน เนาะ
แล้วพอไปหากูที่คอนโดก็คือ
มีลูกค้าดิวค่ะคือแค่เราไม่ได้เป็นลูกค้าเราอะเนาะแต่แกเขามามาดิวเราอะค่ะ
เออหล่อนสวยจริงๆนะ
อืม
เชิดเนาะอืม อ่ะ
มันดูแบบ
เดี๋ยวเราไปติดต่อขอเช่ารถกอล์ฟก่อนนะคะทุกคนสองชั่วโมงสามร้อยก็คือคุ้ม เราเอาแค่นี้ไหม สวัสดีค่ะ ว้าว
อีดอก ขนาดกูขับเบานะเนี่ย
หุบเสือป่าไว้ มีคนขึ้นไปไหมเนี่ย เอาห้ามรถกอล์ฟขึ้นมาสัน ก็ไม่ขึ้นก็ได้หรอก
เออ
ตบเต้น
สนใจเป็นสัตว์ อนุรักษ์
สงวนค่ะ
สงวน อืมนอนตัวใหญ่นะ
จริงนะ
เออ เหมือนหมู
เลย
โอ้ยอากาศดีมากเลยค่ะวันเนี้ย
จริง โอ้ยดี ถ้าฝนตกก็ตกนะ
อากาศดีมากเลยค่ะวันเนี้ยค่ะ
อันนี้ไฮโซนะคะ โอ้ยสวยมากขับรถกอล์ฟไฟห้างด้วยเออเลิศ
มากับดาราสาวเนาะ
นี่ไงดาราสาวนะ เมื่อไหร่เขาจะหยุดฉีดยาสักทีอ่ะ มาทำมากันสองคนเหรอคะมาฮันนีมูนค่ะพี่เขา shot feel ไปเลย shot feel ด้วยการบอกพี่เขาว่า เขาเป็นพี่กระเทยหนูเองค่ะ
มึงน่าจะเออออไปนะ